Preview. Preview.
Present by Mister My Nanay คนฆ่าคน หมดยุคที่ต้องกลัวภูตผี ปีศาจ วิญญาณ หรือสิ่งเร่ร่อนที่เราไม่ชอบกัน <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้กับช่อง Mister My Nanay วันนี้อยู่กับรายการคนฆ่าคน ทุกวันศุกร์อีกเช่นเคย วันนี้นะครับ ตัวผมจะมาเล่าเรื่องคดีของประเทศญี่ปุ่น หรือประเทศเอเชียบ้านเรานี่แหละ กับเรื่องที่มีชื่อว่า Murder of Shiori Ino เด็กสาวที่โดนสโตเกอร์จนตาย ใครอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mister My Nanay กดกระดิ่งกันเยอะๆ ขอให้ถึง สี่ร้อย Subscribe กันนะครับ โอเค แค่ดูแล้ว เอ้ย ลืมไป ผมจะบอกความหมายของคำว่า Stalker ก่อนว่าทำไมทุกคนต้องกลัวและตัวผมเองก็กลัวเหมือนกัน ไปไปฟังกันเลย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้ความหมายของคำว่า stalker กันไปบ้างแล้วแหละ แต่ผมยังมาบอกซ้ำอีกรอบ ก็คือการ stalker คือการกระทำที่มุ่งเน้นการติดตาม หรือสะกดรอยตามบุคคลอื่นอย่างต่อเนื่อง และไม่พึงประสงค์ทำให้เหยื่อรู้สึกหวาดกลัวไม่ปลอดภัย และอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจและชีวิตประจำวันนะครับ ลักษณะของพฤติกรรม stalker นะครับผม เขาบอกว่าเป็นการติดตาม การสะกดรอยตามไปยังสถานที่ต่างๆ ที่เหยื่อไป หรือการเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด อือฮึต่อไปครับอันที่สอง การติดต่อการส่งข้อความโทรศัพท์หรืออีเมลที่ไม่พึงประสงค์มายังเหยื่อ สาม การคุกคาม การใช้คำพูดหรือการกระทำที่ทำให้เหยื่อรู้สึกหวาดกลัวหรือไม่ปลอดภัยนะครับ ห้า การ สร้างความเสียหายทำลายทรัพย์สินของเหยื่อหรือเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเหยื่อ หก การละเมิดความเป็นส่วนตัวการถึงของขอโทษการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตการเช่นแฮ็กข้อมูล บัญชีบนโซเชียลมีเดีย ต่อไป การข่มขู่การใช้คำพูดหรือการกระทำที่แสดงเจตนาทำร้ายเหยื่อ ต่อไปอันสุดท้ายการคุกคามทางเพศการสะกดรอยตามเพื่อหวังผลทางเพศและอาจไปทำร้ายการ ร่างกายหรือข่มขืนนะครับผม ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่กลัวคำว่า stalker หรอกเพราะว่า เขาทำกันเป็นมืออาชีพเลยทุกคนบางคนอะแล้วแบบ เชื่อนะ ฝรั่งอะมีเยอะมากนะ stalker เนี่ยคนไทยอาจจะมีแบบน้อยมาก ทุกคนแต่ว่า ใครที่เจอ stalker ก็อย่าไปให้ข้อมูลเลื่อนไหลรั่วไหลว่าเออฉันไปนี่นะฉันไปนี่นะ แต่ผมจะบอกให้ผมมีคดีหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม เป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละถ้าเคยฟังแล้วไปดูกันได้เลยเราไม่รอให้เสียเวลาปะไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> ก่อนจะฟังรายการคนฆ่าคนนะครับ เราขอมาเตือนให้ทุกคนฟังเป็นที่เรียบร้อยก่อน คำเตือนคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการชม อย่าเอาไปลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ฟังไปให้สนุกสนุก อย่าเอาไปเล่นกันนะมันไม่หนุกนะ เพราะอาจจะมีคดีที่เขาเคลียร์ไปแล้วเขายังไม่เคลียร์บ้างนะครับแต่คดีนี้ก็ สร้างแล้วแหละ อ่า ไหนๆผมก็เตือนแล้วเนาะ เริ่มเลยแล้วกัน เรื่องมีอยู่ว่า ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิโอริ อิโนะของผมเขาเรียกชิโอแล้วกัน นักศึกษามหาวิทยาลัยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเริ่มคบหากับคาซุฮิโตะโคมัสึนะครับผมโคมัสึ หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี ผู้ดำเนินกิจการซ่องโสเภณีหลายแห่งร่วมกับทาเคชิ พี่ชายของเขาซึ่งเป็นนักดับเพลิง คาซุฮิโตะโกหกอิโนะว่าซ่องโสเภณีเหล่านั้นเป็นร้านนวด ทั้งสองพบกันที่สวนสนุกใกล้สถานีโอมิยะในเขตโอมิยะจังหวัดไซตามะ โคมัสึอ้างว่าเป็นนักธุรกิจวัย ยี่สิบสาม ปีผู้ประกอบธุรกิจค้าขายรถยนต์อสังหาริมทรัพย์ และโลหะมีค่า หลังจากนั้นออกเดทกันสี่หรือห้าครั้ง โคมาโคมัสึก็เริ่มนำของขวัญราคาแพงอย่างกระเป๋าหลุยส์วิตตอง และชุดสูทกุชชี่ไปให้อิโนะที่ สาธารณะและตะโกนด่าทอเธอ เมื่อเธอปฏิเสธและโคมัสึยังเริ่มโทรหาอิโนะที่บ้าน ทั้งที่เธอให้แค่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเขาเท่านั้น ในช่วงเวลานี้อิโนะพบบัตรเครดิตที่มีชื่อจริงของโคมัสึอยู่ในรถ เมื่ออิโนะพยายามตัดการติดต่อโคมัสึก็ข่มขู่เธอจนกระทั่งตกลงที่ จะพบเขาอีกครั้งในวันที่ สี่ มีนาคม อิโนะสารภาพกับเพื่อนว่าเธอกลัวชีวิตจะพัง ต่อไปครับ ในวันที่ สามสิบ มีนาคม อิโนะได้เขียนพินัยกรรมและพยายามจะที่จะตัดความสัมพันธ์กับโคมัตสึอีกครั้ง แต่ก็เปลี่ยนใจหลังจากที่เขาข่มขู่ครอบครัวของเธอ รวมทั้งกล่าวหาเป็นนัยว่าทำร้ายร่างกายของน้องชายเธอ ซึ่งเป็นนักเรียนประถมศึกษา วันที่ สิบสี่ มิถุนายน อิโนะได้พบกับโคมัตสึที่ร้านกาแฟ และประกาศอย่างชัดเจนว่าเธอจะไม่พบกับเขาอีก ในวันเดียวกันนั้น โคมัตสึทาเคชิ และเพื่อนของพวกเขาได้ไปที่บ้านของครอบครัวอิโนะแล้ว และครอบครัว เอ้ย ขออภัย ข่มขืน ข่มขืน ขออภัย ข่มขู่ทั้งอิโนะและแม่ของเธอ โดยนำเรื่องโกหกมามากมายมาเล่าให้ฟังว่า อิโนะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ที่โคมัตสึได้กระทำเพื่อพวกเขาข่มขู่พ่อของอิโนะเมื่อกลับจากที่ทำงาน ซึ่งพ่อของอิโนะยังคงไม่สะทกสะท้านและสั่งให้พวกเขาออกจากบ้านหลังจากบอกให้พวกเขารับของขวัญที่โคมัตสึบังคับให้อิโนะทั้งสามจึงถอยกลับไป โดยระบุว่าไม่ต้องการของขวัญเหล่านั้นคืน โดยที่พวกเขาไม่รู้อิโนะได้บันทึกเสียงเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งเธอได้นำไปยื่นให้สถานีตำรวจจังหวัดไซตามะในเมืองอาเกโอะในวันรุ่งขึ้น แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งจะไม่พอใจ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่พบอิโนะกลัวบอกเธอ เอ้ยขอไปกลับบอกเธอว่าเธอไม่มีหลักฐานใดๆ วันนั้นครอบครัวของอิโนะได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าทานากะ เรียกร้องให้คืนของขวัญ หลังจากที่โทรศัพท์เงียบไปประมาณ ยี่สิบ ครั้งติดต่อกัน เสียงโทรศัพท์เงียบๆเหล่านี้ยังคงดังต่อ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม นานมากทุกคน วันที่ สิบหก มิถุนายน อิโนะได้ไปพบตำรวจไซตามะอีกครั้ง พร้อมกับพ่อแม่ของเธอ แต่ตำรวจก็ปฏิเสธที่จะดำเนินคดีใดๆอีกครั้ง ดำเนินบ่อย เอ้ย ขอไป ปฏิเสธบ่อยอย่างวะ พร้อมทั้งกล่าวหาว่าเธอมีความผิดที่เลิกรากับชายหนุ่มที่หลงใหลเธอหลังจากรับของขวัญแพง พวกเขายังไปคลินิกกฎหมายฟรีที่หอการค้าจัดให้ ตามที่ตำรวจแนะนำ หลังจากที่ปรึกษากันนะครับผม หารือกันว่า สิบห้า นาที ทนายความก็ปะก็ปัดความกังวลของพวกเขาออกไป โดยกล่าวว่า แต่เธอมีของหลายอย่างที่ซื้อให้เธอใช่ไหม วันรุ่งขึ้น อิโนะได้รับโทรศัพท์จากโคมัตสึ ไอ้นั่นอีกแล้ว เรียกร้องให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน เธอปฏิเสธและบอกกับตำรวจว่า โคมัตสึโกรธจัดก่อนจะวางสายไปอย่างกระทันหัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันอิโนะส่งสิ่งของทั้งหมดที่โคมัตสึบังคับให้เธอส่งไปยังที่อยู่ของเขา โดยใช้บริการจัดส่งวันรุ่งขึ้น คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ทาเคชิได้ติดต่อไปยังคุโบตะ วัย สามสิบสาม ปี อดีตผู้จัดการร้านนวดแห่งหนึ่งของร้าน เพื่อขอจ้างวานค่ามูลค่า ยี่สิบ ล้านเยน ตามคำสั่งของโคมัตสึคุโบตะ ตกลงและจ้างคนรู้จักสองคนอากิระคาวาคามิและโยชิทากะอิโตะในวันที่ห้ากรกฎาคมโคมัตสึเดินทางออกจากจังหวัดไซตามะไปยังเมืองนาฮะจังหวัดโอกินาวะเพื่อสร้างหลักฐานยืนยันว่าการลอบสังหารอิโนะตลอดสี่เดือนต่อมาครอบครัวของอิโนะต้องเผชิญกับการคุกคามและข่มขู่ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งรวมถึงโปสเตอร์และจดหมายหลายร้อยฉบับที่ใส่ร้ายอิโนะและพ่อของเธอซึ่งถูกแจกจ่ายไปทั่วละแวกบ้านและที่ทำงานของพ่อครอบครัวได้นำจดหมายภาพถ่ายป้ายทะเบียนรถและหลักฐานอื่นๆไปแจ้งกับตำรวจหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆอีกแล้วพวกเขาตั้งข้อหาหมิ่นประมาทแต่กลับถูกขัดขวางอย่างหนักโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นขออภัยครับชั้นผู้ใหญ่ประจำสถานีซึ่งกังวลว่าคดีที่ยังค้างคาจะส่งผลกระทบต่อสถานะของพวกเขาขณะเดียวกันคูโบตะคาวามิและอิโตะซึ่งมีรูปถ่ายของอิโนะอยู่ในครอบครองได้เฝ้าดูบ้านของเธอและสถานีรถไฟท้องถิ่นเพื่อวางแผนฆาตกรรมเนี่ยไม่ได้เข้าเลยตามต่อไปจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมแล้วนะครับเริ่มแล้วนะวันที่หกตุลาคมอิโนะปั่นจักรยานออกจากบ้านมุ่งหน้าสู่สถานีโอเกะกาวะโอเกะกาวะในโอเกะกาวะเพื่อเข้าเรียนภาคบ่ายที่วิทยาลัยซึ่งอิโตะขอไปอิโตะซึ่งมองดูจากรถไกลๆได้แจ้งคาวาคามิซึ่งขับรถไปที่สถานีและไปส่งคุโบตะขณะที่อิโนะลงจากจักรยานคุโบตะก็เดินเข้ามาแทงเธอที่ข้างลำตัวหนึ่งครั้งขณะที่อิโนะหันกลับมาคุโบตะก็แทงเธอที่หัวใจอีกครั้งอิโนะเสียชีวิตครับผมเมื่อเวลาเที่ยงห้าสิบที่โรงพยาบาลอาเกโอโอะเซ็นทรัลเจเนอเรลโดยสาเหตุการเสียชีวิตระบุว่าช็อกเนื่องจากเลือดออกมากไม่แปลกครับโดนเลือดที่หัวใจแล้วก็โดนที่ลำตัวนะทันทีหลังจากการฆาตกรรมตำรวจไซตามะก็เริ่มรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยพรรณนาเธออย่างผิดๆว่าเป็นคนเจ้าชู้ที่ชอบสินค้าแบรนด์เนมราคาแพงหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ซึ่งต่อมามากรายเป็นสื่อกระแสหลักต่างแห่กันมากนะครับผมเขามาแสดงความคิดเห็นอย่างรวดเร็วโดยสร้างเรื่องราวอันน่าสยดสยองเกี่ยวกับอิโนะที่ทำงานเป็นพนักงานบริการทางเพศหรือคนขายตัวแล้วแหละพี่น้องโคมัตสึและผู้สมรู้ร่วมคิดไม่ได้ถูกจับกุมจนกระทั่งนักข่าวฮิโยชิชิมิสึเออคิมิสึเข้ามาสืบสวนคดีนี้ด้วยตนเองเทียหนึ่งบอกว่ารายงานของชิมิสึซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารโฟกัสได้เปิดเผยเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดระหว่างอิโนะกับโคมัตสึและรวมถึงภาพถ่ายของคนที่คอยสะกดรอยตามเธอด้วยอ่าฮะวันที่สิบเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสิบสอง สี่สิบสอง คุโบตะจับกุมและในวันที่รุ่งขึ้นทาเคชิและอิโตะก็ถูกจับกุมเช่นกัน ขอไปครับหายใจนิดนึง วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมีผู้ต้องหาอีกแปดคนถูกจับกุมในข้อหาช่วยเหลือในการคุกคามอิโนะและมีการออกหมายจับโคมัตสึซึ่งหลบหนีจากการ จับกุมได้และเดิน ทางไปยังเมืองซัปโปโรจังหวัดฮอกไกโดซึ่งชิมิสึได้ติดตามตัวเข้าไป ต่อไปครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมศพของโคมัตสึถูกพบในทะเลสาบแห่งหนึ่งในเมืองเทชิงฮังะการเสียชีวิตของโคมัตสึถูกพบเป็นการ ขอไปนะครับฆ่าตัวตายโดยมีการบันทึกในกระเป๋าเดินทางของโรงแรมระบุว่าเขาวางแผนฆ่าตัวตายไม่นานหลังจากที่วางแผนฆาตกรรมอิโนะคือตายตามไปด้วยกันเลย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องว่าเธอโดนตายได้จังไหนครับ โนะ หรืออิโนะนี่แหละ ถูกแทงเสียชีวิตโดยโยชิฟูมิคุโบตะนักฆ่าที่คุชิโฮตะโคมัตสึ อดีตแฟนหนุ่มผู้ที่ทำร้ายเธอและทาเคชิโคมัตสึพี่ชายของเขาจ้างมาหลังจากถูกสะกดรอยตามและข่มขู่ ด้วยความรุนแรงต่ออิโนะและครอบครัวเธอของเธอเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากที่เธอยุติความสัมพันธ์การฆาตกรรมของอิโนะเผยให้เห็นการละทิ้งหน้าที่ ละทิ้งหน้าที่ของตำรวจตำรวจไซตามะ อย่างมีนัยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายเกี่ยวกับการดำเนินการสะกดรอยตามในญี่ปุ่นและถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของการบิดเบือนสื่อ ชายสี่คนถูกตั้งข้อหาและพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมอิโนะคาซุฮิโตะ ฆ่าตัวตายหลังจากทราบว่ามีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนยังมีชีวิตอยู่ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงสามคนใน สามคนในสี่คนถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด ปี และทาเคชิโคมัตสึถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเขายื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลฎีกา ญี่ปุ่นแต่ศาลตัดสินจะให้จำคุกตลอดชีวิตไปเลย อดีตตำรวจสามนายถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานไร้ความสามารถ เนื่องจากไม่ได้ติดต่อติดตามรายงานของอิโนะเกี่ยวกับการสะกดรอยตาม และการทำร้ายของคาซุฮิโตะอดีตตำรวจทั้งสองถูกตัดสินจำคุกมากกว่าหนึ่งปีโดยลงรอลงอาญาครอบครัวของ อิโนะยังชนะคดีฟ้อง ร้องกรมตำรวจไซตามะโดยศาลตัดสินว่าความประพฤติ มิชอบของ พวกเขาเป็นอันตรายต่ออิโนะแต่พวกเขาไม่ยอมรับว่าความไร้ สามารถและ พวกเขาเป็น โอ้โห เป็นเรื่องที่ก็ มันนานมาแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนก็ ไม่รู้ว่าทุกคนกลัวความ stalker ไหมเออผมบอกความหมายไปแล้วนะไปฟังใหม่กันได้นะ เออก็จะจบรายการนี้ไปก็ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ ชิโอริอิโนะนะครับ ย้อนหลังนะแต่ก็เรื่องมานานแล้วเนาะ เออ ก็มาเสียบทได้ยัง <coughs> โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mister My Nanay ยาวมากคลิปนี้ยาวกว่าคลิปเมื่อกี้อีกไปดูกันยังใครไม่ดูก็ไปดูกันได้นะ ต้องขอขอบคุณเว็บวิกิพีเดียครับผมที่หาข้อมูลของเรื่องชิโอริอิโนะได้นะครับผมแล้วก็ฝากรายการใหม่ของผมด้วยนะครับรายการชื่อมีชื่อว่า Barca Final Talk จะเป็นรายการเกี่ยวกับพูดเรื่องบอลนะครับว่าผมอยากทำรายการนี้มากเลยผมชอบดูบอลมากและผมเชียร์บาร์เซโลนามาตั้งแต่โดยกำเนิดล้อเล่นผมเชียร์มาได้หนึ่งปีแล้วทุกคน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าให้ทุกคนได้กลัว stalker และก็อย่าให้ข้อมูลรั่วไหลกับ stalker เป็นอันขาดสำหรับคลิปนี้คนฆ่าคนขอตัวลาไปก่อนและ Mister My Nanay ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุกครูเออลืมบอกว่าอย่าลืมดูคลิปพรุ่งนี้นะครับผมกับคลิปเล่าเรื่องพรุ่งนี้จะมากับเรื่องของผมเกือบโดนตำรวจจับนะครับผมรอดูกันได้เลยนะครับไปละทุกคนบ๊ายบายจุกครู